สวัสดีค่ะมาเจอกันอีกแล้วค่ะ
ก็เดี๋ยวต้องคุยกันเพราะว่าถ้า
วันนี้เราก็จะมา
จะชี้ขาดว่า
พูดคุยกันแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการทำช่อง YouTube
เส้นตรงนี้คือแต่ก็ ถือว่าเราต้องคุยกันแต่
และมือใหม่
ลองใช้วิธีการ
สร้างช่อง
นะครับ
YouTube ทำยังไงบ้าง เราก็จะมาคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันค่ะทุกคน
ก็คุยอะไรกันเนี่ย
ขออนุญาตครับคืออย่างนี้ ในกรณีที่ทางสปกไปดำเนินคดีเราดำเนินคดีในเรื่องของพรบเนื่องจากการปราบปรามทุจริต 2561นะครับ
เพิ่งสิอาบน้ำมา ฮ้อนหลายพี่น้อง ฮอกะสิอาบน้ำ เขา
เราแจ้งทางเจ้าที่ตำรวจเจ้าที่ตำรวจเนี่ย
ออกมาจากสวนสระผม
จะแสวงหาข้อเท็จจริงประมาณ 30วัน
แดดอู้ ยสุดยอดเลยปีนี้
แล้วก็ส่งปปช
แดด
ส่วนการกระทำความผิดนั้นเนี่ยขอดูตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 59 ที่ชัยวัฒน์เนี่ยจะกระทำการในพื้นที่ชัยวัฒน์เข้าใจว่าพื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่ชัยวัฒน์
สุดๆ ก็ ขอบคุณทั้งสองช่องเด้อค่ะเพราะว่า ก็จะไลฟ์สดพร้อมกัน
แทนที่จะเป็นขอบเขต
ทั้งสองช่อง
สปกก็เลยแจ้งความว่าพื้นที่ชัยวัฒน์ขอบเขตนั้นเป็นพื้นที่ของสปก
ในเวลาเดียวกัน
เพราะฉะนั้นการกระทำของคุณชัยวัฒน์เนี่ยจะเจตนาหรือไม่เจตนา
ก็รอเพื่อนๆเข้ามาจักหน่อย
มันอยู่ที่ความเข้าใจตรงนี้ก็เป็นเรื่องของปปชต่อไปส่วนในเรื่องของการที่พูดคุยกันระหว่างทั้งสองเรื่องเนี่ย
ก็ พูดจาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้เด้อค่ะพี่น้อง ผู้ใดมีหยังก็เฮาก็มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันในการทำช่อง
ตอนนี้เราปรับความเข้าใจกันแล้วนะครับจะไม่ค่อยมีชัยวัฒน์
YouTube พี่เขานี่ ทำช่อง YouTube มา นี่เข้าปีที่ 5ก็อุปกรณ์ต่างๆก็
ต้องไปเลยต้องไปกันเลย
หยุด การสร้างช่องไป เกือบปี ก็ลงคลิปประปรายก็บ่ได้ลงคลิปหลาย
โอเคไหมครับ
มีงานศพอยู่ในวัดก็สิได้ยินเสียงสวดแหน่จักหน่อย
ก็ขอบคุณครับสื่อมวลชนครับขอบคุณครับ
สวัสดีคุณผู้ชมเรโนออนไลน์นะครับ 11:27 นาที ทีมข่าวการเมืองสดอยู่ที่
การ
ตึกบัญชาการ2ทำเนียบรัฐบาลนะครับ เมื่อสักครู่เป็นการแถลงข่าวเกี่ยวกับ
ในการสร้างช่องของเฮา
ที่ดินสปกนะครับ
โอ้ยเปิดเบาๆหน่อยสิ
ซึ่งเป็นการแถลงร่วมระหว่าง กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งมีผู้แถลงนั่นก็คือปลัดกระทรวงทรัพย์ปลัดกระทรวงเกษตรผู้อำนวยการชัยวัฒน์นะครับเลขาธิการสปกรวมถึงที่ปรึกษา
นี่ล่ะข้อปัญหาในการไลฟ์สด
รัฐมนตรีกระทรวง เกษตรและสหกรณ์นะครับ
จิบน้ำก่อนพี่น้อง ก่อนอื่น ก่อนสิสร้างช่อง เฮาก็ต้องสมัคร Gmail ก่อนค่ะพี่น้อง เข้าไปใน YouTube สมัคร Gmail ก็สิมีกูรู หลายๆช่องทำคลิป เกี่ยวกับการสร้างช่องไว้หลายๆ เฮาก็เข้าไปศึกษาไปเบิ่งในคลิป ของบรรดากูรูทั้งหลายที่เพิ่นเฮ็ดไว้นะพี่น้อง เข้าไปเบิ่งได้ ก็สิมีหลายๆท่าน บ่ว่าสิเป็นอาจารย์เสก อาจารย์ยู หรือว่า หลายๆช่องเพิ่นก็ทำคลิปไว้อยู่ เฮาก็ต้องสมัคร Gmail ก่อน พอถ้าเฮาได้ที่อยู่ Gmail มาแล้ว เฮาก็เข้าล็อกอิน ใน YouTube เพื่อที่จิสร้างช่อง พอแต่เฮาได้ล็อกอินเข้าไปแล้ว เฮาก็ทำตามกฎข้อระเบียบ เฮ็ดบ่ยากดอกพี่น้อง สร้างช่องนั่นง่ายๆ เอง เฮาก็เข้าไปใน Google นั่นล่ะ สมัคร Gmail อิหยัง บ่ซั้นก็เข้าไปเบิ่งในช่อง YouTube บรรดากูรูทั้งหลายที่เพิ่นเฮ็ดไว้ก็ได้ แต่ว่าพี่ข้าวก็สร้างเองนั่นล่ะ สร้างทั้ง Gmail เฮ็ดอิหยังเฮ็ดเองเบิด แต่ว่ามันก็นานแล้วเนาะ ก็หลงๆ ลืมๆ แล้ว แต่ว่ามันก็สร้างบ่ยากเด้ ก็แค่สมัคร Gmail Gmail แล้วเฮาก็ล็อกอินเข้าไป เฮาก็ใส่รูป ทำตามขั้นตอนที่ระบบเขาแจ้งมา ใส่รูปแล้วก็ลงคลิป ลงคลิปของเฮาไปเรื่อยๆ ทั้งคลิปสั้นคลิปยาว แต่ว่า แต่ก่อนเนี่ย
อยู่ที่นี่แล้ว
สิบ่มีคลิปช็อต สิมีตั้งแต่คลิปยาว คลิปสั้นสิบ่มี คลิปสั้นสร้างรายได้สิบ่มี เพิ่งจะมีมาในช่วงหลังนี่
จุดเกิดเหตุที่คุณหมอธารดาว
พอแต่เฮาได้
ตอนที่ไปนั่งพัก
การสร้างช่องนั่น มันสิมีสองแบบพี่น้อง แบบบุคคล แล้วก็แบบสร้างแบรนด์ สร้างแบรนด์นี่พี่ข้าวก็บ่ทันได้ไปศึกษาว่าเฮาสิขายพวกสินค้าหรือว่าอิหยังนี่ก็บ่จักเนาะ แต่ว่าส่วนมากกูรูใหญ่ๆ เพิ่นทั้งหลายเพิ่นก็สิได้รายได้หลากหลายเนาะ เพราะว่าเพิ่นเป็นกูรูแนะนำอันนั้นอันนี้ เพิ่นสามารถแนะนำ เพิ่นก็เก่งทางด้านไอทีเนาะ ไอ้เฮานี่ประเภทคอยศึกษาไป งูๆ ปลาๆ ไป ก็เฮ็ดได้ในระดับหนึ่ง ก็สิบ่เก่งคือเพิ่น เพิ่นก็สิเก่งไอทีแม่นบ่ สามารถไปสร้างโปรแกรมต่างๆ เฮ็ดอิหยังได้หลากหลาย เพิ่นก็สิสามารถแนะนำเฮาว่า ถ้าเฮาเฮ็ดแนวนั้นแนวนี้บ่ได้ เพิ่นก็สิสามารถแก้ไขให้เฮาได้ เพิ่นก็สิมีคอร์สให้เฮาเลือก คอร์สเรียนการทำช่อง YouTube เฮ็ดจั่งใดจั่งสิผ่านกฎการสร้างรายได้ไว ถ้าผู้ใดอยากได้ทางลัดก็ไปเรียนคอร์สนำเพิ่น ถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดแบบธรรมชาติ สามารถเฮ็ดแบบด้วยโตเจ้าของเอง บ่ต้องไปเรียน ก็คือพี่ข้าวเนี่ย เฮ็ดแบบด้วยตัวเอง ก็ศึกษารายละเอียดไปแบบออริจินัลว่าซั่นเถาะ แบบงูๆ ปลาๆ เฮ็ดไปเรื่อยๆ แบบศึกษาเอาเองอะว่าแบบใดเฮาจั่งสิผ่านการสร้างรายได้ ก็บางคนก็หนึ่งคลิปก็สามารถผ่านการสร้างรายได้ได้ บางคนก็
ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเกิด
เป็นปี บางคนก็ 4-5 ปีก็มี บางคนก็มุ่งมั่นที่สิเฮ็ด คือจั่งสโลแกนของอาจารย์เสกสรรเนาะ ลงมือเฮ็ดนั่นล่ะ คือสโลแกนของเพิ่น ถ้าลงมือเฮ็ดเฮาก็สิประสบผลสำเร็จในการสร้างช่อง YouTube สร้างรายได้ เพราะว่าได้เป็นโตเงินอีหลีแน่นอน แล้วก็ข้อกำหนด ข้อกำหนดต่างๆ ก็สิบ่เยอะปานใดก็พอเฮ็ดได้ก็สามารถเห็นรายได้ จับเงินได้ในการทำช่อง YouTube ค่ะพี่น้อง บ่แม่นว่าโจมตีแพลตฟอร์มอื่นเดะ ของตต.นี่เราก็สามารถทำเงินได้การไลฟ์สด แล้วก็บางคนก็เอาความสามารถของเราออกมา ร้องเพลง มาร้องเพลงไลฟ์สดจั่งซี้เขาก็สิโยนของขวัญต่างๆให้ก็สิแลกเป็นเงิน อิหยังประมาณนั้น บางคนก็สิรีวิวสินค้า บางคนก็สิไปเป็นพันธมิตรปักตะกร้าขายของก็ได้เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเราก็ต้องไปศึกษาดีดี บางคนก็ไปดูดคลิปของเขามาจั่งซี้ก็มีเรื่องมีราวกัน คือตอนนี้อะ มีกระแสดราม่าดูดคลิปกันไปปักตะกร้า ขายของร้านอื่น แต่ว่าเอาคลิปของคนอื่น
มาด้วย
สมมุติว่าเอาคลิปของพี่ข้าวอะไปปักตะกร้าร้านอื่นจั่งซี้ โอ้ทะเลาะกันวุ่นวายอยู่
การรวมตัวของชาวบ้านจากเกาะสีเลบอกกันดีเลยค่ะเขาบอกสมัยยังเป็นเด็กเนี่ยนะคะในจังหวัดภูเก็ตจะไปไหนมาไหนเดินได้รอบเกาะเลยแต่ทุกวันนี้เนี่ยกลุ่มนายทุนมาซื้อที่ดินแล้วก็เปลี่ยนมือกันไป
ดราม่า เพราะฉะนั้นก็ เราต้องศึกษารายละเอียดในการทำ สร้างรายได้ให้ดีดี จั่งแบบ วงการบันเทิงเนาะเดี๋ยวนี้
ทำบ้านทำธุรกิจแล้วก็มักจะอ้างครอบครองกรรมสิทธิ์กันไปถึงหาดอ้างตัวว่ามันคือหาดส่วนตัว
เพิ่นมาเฮ็ดช่องหลาย เฮ็ดเกือบทุกคนที่เป็นศิลปินน่ะ
พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้เลยอยากให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
แต่ก่อนนี่สิบ่บูมเดะ ช่วงที่พี่ข้าวเฮ็ดช่อง
ดำเนินการให้ถูกต้องให้หน่อยให้มันเป็นพื้นที่สาธารณะที่ทุกคนสามารถใช้ประโยชน์ร่วมกันได้จริงๆในฐานะที่เป็นเจ้าของพื้นที่แล้วก็ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยว
ใหม่ใหม่ตั้งแต่ปีใดน้อพี่ข้าวเฮ็ด 5ปีตั้งแต่5 ปีที่แล้วอะ ศิลปินดาราสิบ่ค่อยทำช่อง
ได้เข้าชมธรรมชาติได้อย่างแท้จริงค่ะ
เพราะว่าเขามีรายได้จาก การแสดงการ
เรื่องของตลุดล้มใส่หลังคุณหมอยังไม่จบนะคะคุณผู้ชมยังมีอีกเรื่องที่นายเดวิดกับภรรยาชาวไทยโดนขุดออกมาก็คือกรณีที่ไปขับรถแช่ขวาแล้วก็ชูนิ้วกลางใส่รถกู้ชีพของโรงพยาบาลแต่คดีมันพลิกตรงที่ว่า
รับงานแม่นบ่ แต่ว่าทุกวันนี้คนติดตามเขาหลายคนก็ อยากเบิ่งแม่นบ่ ติดตามเกาะติดคนนั้นคนนี้ จั่งกรณีน้องอุ๋งอิ๋งจั่งซี้ ก็มีคนไปถ่ายทำทำคลิปน้องอยู่ตลอด ลงคลิป YouTube ก็ได้รายได้
คนถูกฟ้องเนี่ยกลับกลายเป็นรถกู้ชีพค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าคนน่ะมักเบิ่ง มักเบิ่งไอ้
เดวิดกับภรรยารีบไปเลยไปแจ้งเลยไปฟ้องพรบคอมเอาผิดคนโพสต์คลิปนะคะ
คนที่เขามักเนาะเขาก็เกาะติดตาม จั่งกรณีลุงพลจั่งซี้แหล้วเห็นบ่
ล่าสุดคุณผู้ชมคะพนักงานทางด้านของ
ก็มีบรรดา YouTube ไปปักหลัก ถ่ายทำ
ชาวสวิตเซอร์แลนด์นะคะได้เข้ามาพบกับพนักงานสอบสวนค่ะมาถอนแจ้งความคดีที่ว่าที่ร้อยตรีวิบูลย์ฮ้อบุตรนะคะพนักงานขับรถกู้ชีพโรงพยาบาลที่ถูกแจ้งค่ะว่าเขาเนี่ยไปโพสต์ข้อความนะคะหมิ่นประมาทผ่านทางคอมพิวเตอร์ล่าสุดส่งตัวแทนนะคะเป็นชายชาวสวิตเซอร์แลนด์เข้ามาแล้วก็มาถอนแจ้งความแล้วนะคะก็ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรกับนายเดวิดและภรรยานะคะ
ไอ้ชีวิตประจำวันของลุงพลอยู่แต่ละ ปีแต่ละ โอ้ ตั้งแต่บ่ทันได้มี ข่าวดังดัง พอแต่ข่าวบูมข่าวดังโอ้เกาะติดอยู่ บ้านกกอกนั่นเป็นปีปีอะ วันเถาะ คนก็เลยมาทำเยอะ ทำไอ้ช่อง YouTube เพียบบ่ว่าสิเป็นศิลปินดารา ก็ ทำทั้งเพจทั้ง
ทางด้านของคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะได้มีการสั่งการให้
ไอ้ YouTube ทั้ง ต ต. สารพัด เพราะว่า พอแต่เขาทำเนาะ รายได้เขาก็
อธิบดีกรมการปกครองเข้าไปจัดระเบียบเพื่อไม่ให้ผู้มีอิทธิพลชาวต่างชาติมาก่อเหตุไม่เหมาะสมทำพฤติกรรมรังแกคนไทยรวมถึงการบุกรุกพื้นที่สาธารณะ
โอ้ได้เยอะ เพราะว่าเขาเป็นศิลปินที่คนรู้จัก คือจั่งแบบเราเจ้าข้อยนี่เราก็ค่อยไต่เต้าไปอาศัยยอดวิวแค่นั้นล่ะ ศิลปินดารานี่เพิ่นก็สิได้รับงานเป็นพรีเซนเตอร์รีวิวสินค้า
คุณอนุทินบอกว่าเรื่องนี้ต้องใช้กฎหมายดูแลอย่างเต็มที่แม้ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติแต่ต้องเคารพความเป็นคนไทยค่ะ
สินค้าแบบนั้นแบบนี้ก็สิมา
คุณอนุทินถึงกับพูดว่าไม่ต้องให้ถึงมือคุณชาดาครับผมก็จบแล้วเรื่องนี้นะคะ
จ้างเขารีวิว ก็คือจั่งกรณี ยายไอ้เพิ่นดังใน
ในขณะที่นายกเศรษฐาทวีสินค่ะ
แบบว่าเพิ่นเสนอตัวตนของเพิ่นน่ะออกมาในตลก
นายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เชื่อว่าเรื่องนี้จะไม่บานปลาย
เฮฮาเพิ่นเป็นแบบวิถี
ขอความร่วมมือสื่ออย่าใช้คำพูดที่แถลงผล
ชาวบ้าน
ไปในทางที่ไม่เหมาะสม เรื่องนี้มีการบริหารจัดการไปแล้ว
เพิ่นก็ได้ น้ำปลาร้าน้ำปลาจั่งซี้เพิ่นก็ได้เป็นพรีเซนเตอร์เพิ่นก็มาตำบักหุ่งป๊อกป๊อกป๊อกก็
ซึ่งนายกบอกว่าไม่เห็นด้วยกับการใช้ความรุนแรงแน่ๆเป็นเรื่องที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นมีการกำชับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
มาโฆษณาน้ำปลาร้าอันนั้นน้ำปลาร้านี่เพิ่นก็ได้เป็น ได้สินค้าแบบนั้นน่ะมารีวิวค่ะทุกคน
ให้ดูแลนักท่องเที่ยวต่างชาติด้วยต้องปฏิบัติตามกฎหมายไทยอย่างเคร่งครัดและหวังว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้เกิดขึ้นอีก
ก็เป็นแบบนั้นล่ะ ก็สิมีรายได้แยกส่วนออกไปจาก YouTube นอกจากยอดวิวแล้ว รายได้
ยืนยันนะคะนายกยืนยันว่าจะทำให้ดีที่สุดไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้อีกค่ะ
ของศิลปินนี่ก็สิได้เป็นกอบเป็นกำ กว่าของเรา ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องเสียภาษีพอสิ้นปีไปแล้วเราก็ต้องไปทำการ
กอง ที่ หลายกระทรวงนะคะเพราะว่ามีเรื่องของการท่องเที่ยวด้วย
ยื่นเรื่องเสียภาษีรายได้
แล้วก็มีเรื่องของการใช้อำนาจการใช้อิทธิพลในพื้นที่ด้วยค่ะ
ในการส่วนที่สิเสียหรือบ่เสีย ก็เขาก็สิเบิ่งรายได้เราว่า
รวมไปถึงตำรวจด้วยเนาะที่มีการแอบอ้างว่าอุ้ยถูกตำรวจเรียกปุ๊บมาปั๊บแล้วก็ไม่เกรงกลัวกฎหมายนี้ก็ปราบปรามเรื่องนี้ในภูเก็ตด้วยนะคะ
ถึงกำหนดเสียภาษีบ่แค่นั้นล่ะค่ะพี่น้อง เราเป็นคนไทยเราก็ต้อง มีหน้าที่ เสียภาษีให้มันถูกต้อง เพราะว่าถ้าเราบ่ทำการ ถ้าเกิดว่าเราได้รายได้หลายจั่งซี้ ภาษีย้อนหลังมาจั่งซี้ หนักคือกันแหละ มื้อนี้ก็สิมาคุยกันในเรื่องการสร้างช่องล่ะค่ะพี่น้อง
ฮัลโหล มาหาแม่มั่งนะลูก
ถ้าการสร้างช่องแล้ว
แม่ไม่ค่อยเห็นเลยอ่ะ
หนูสบายดีไหม
กำหนด คลิปช็อตนี่
สบายดีครับแม่กินยาหรือยัง
เพิ่นให้ ยอดวิวนั่น
กินเรียบร้อยแล้ว
10 ล้าน
ครับเดี๋ยวแอนทำงานก่อนนะบ๊ายบาย
ภายใน 90มื้อว่าซั้นว่า แต่ว่าเราก็ต้องเข้าไปศึกษารายละเอียดต่างๆเบิ่งค่ะพี่น้องว่ารายละเอียดเป็นแบบใด
สำหรับใครที่คิดถึงคนที่บ้านและอยากให้ติดต่อกันง่ายๆผมแนะนำตัวนี้เลย Aston IP2 Call เพียงแค่กดปุ่มเดียว
แต่ว่าไอ้คลิปช็อตเนี่ยยอดวิวสิเยอะ สิปังกว่าคลิปยาว คลิปยาวบางคนก็ปังเนาะ
และกดรับสายก็สามารถคุยกับคนที่บ้านได้ทันที
คือจั่งกรณีไอ้
ไม่ต้องเสี่ยงเรื่องเทคโนโลยีไม่ต้องใช้เบอร์
พวกศิลปินดาราเพิ่นก็
ที่สำคัญไม่เสียค่าโทรเลยสักบาท
คลิปยอดวิวเพิ่นปังอยู่แล้ว
ภาพและเสียงคมชัดเหมือนนั่งคุยกันอยู่ที่บ้านเริ่มเลยฉุกเฉินคุณเมื่อไหร่
เป็นคลิปยาวเพิ่นก็สิได้รายได้เยอะ คือจั่งเราเนี่ย นอกจากว่าเราฟลุก มีคนมาติดตามเยอะจั่งซี้ก็สิเบิ่ง
3 ขั้นตอน 1.
ส่วนของพี่เขาเนี่ย
ใส่การ์ดในช่องด้านล่าง
ก็สิได้ยอดวิวจากคลิปช็อต
2. เสียบปลั๊กตรงกล้อง
ได้รายได้จากคลิปช็อต
ดาวน์โหลดแอป V360 Pro จาก
คลิปละเป็นแสนเป็นล้านก็มี
Apple Store ทางเว็บไซต์ได้เลย เท่านี้จะโทรออกหรือรับสายง่ายเพียงแค่ปลายนิ้ว
ล้านวิว ถ้าเราเฮ็ด แบบ
นอกจากนี้ IP2 Call จะติดตามคนและส่งเสียงรบกวนทันทีเมื่อตรวจพบการเคลื่อนไหวในเวลาที่คุณต้องการ
ถูกใจของ บรรดา FC เนาะคลิปของเราอะพี่เขาก็สิเฮ็ด ไป ประเภท
เพื่อติดตามความปลอดภัยของคนที่คุณ
แบบข่าว fake news ก็มี
รักดูภาพพร้อมกันได้สูงสุดถึง 2 จอสามารถหมุนรอบทิศทางได้ถึง 355 องศาทั่วทุกมุมบ้าน
เพราะว่าเราต้องการสร้างรายได้แม่นบ่ เราก็เฮ็ดคลิปแบบ
ครบเครื่องใช้งานง่ายขนาดนี้ต้องจัดให้คุณนะครับ
เอากระแสข่าวนั้นข่าวนี้มาเฮ็ด
Aston IP2 Call จากราคาปกติ
เฮ็ดคลิปสั้นก็ลงไปช่วงสั้นสั้นก็สิได้ยอดวิวดี
2,390 บาท พิเศษสำหรับคนที่เห็นคลิปนี้ 100ท่านแรกเท่านั้นรับไปเลย Micro SD card OPPG 1 ชิ้นพร้อมใช้งาน
เพราะว่าก็เว้าซุมื้อว่ายอด วิวเท่าใดได้เท่าใดได้รายได้เท่าใด
และคูปองใช้เงินสดมูลค่า 200 บาท
มื้อวานนี้พี่เขาก็ไปเบิ่ง
ไว้สำหรับการสั่งซื้อครั้งถัดไปยกเซ็ตกล้อง OPPG รับไปเลยในราคาพิเศษเพียง
โอ้ย ไปบอกพ่อผ่อนแหน่จักหน่อยก่อน
1,390 บาทย้ำ 1,390 บาท Aston
เฮ้ยผ่อนลงจักหน่อยแหน่ ดังถึงไหนถึงไหนเลย ผ่อนเสียงลงนิดนึงหน่อย เออ <coughs> เว้าจนเจ็บคอ กินน้ำมะพร้าว โอ้ย แดด แดดขนาดเลย เมื่อวานพี่ข้าวไปดูคลิปกูรูท่านหนึ่งมาแจ้งบอกว่า 1 ล้านวิวสำหรับคลิปยาวจะได้รายได้เท่าไหร่ เพิ่นแบบตั้งข้อประเด็นขึ้นมาเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็เว้าไปแล้วอยู่ในคลิปอะ จั่งซั้นจั่งซี้ จั่งซั้นจั่งซี้ บางคนก็ดราม่าว่า ไม่เห็นบอกเลยว่าได้เท่าไหร่ ไม่เห็นบอกเลยได้เท่าไหร่ มันแล้วแต่กรณี ถ้าคลิปของเฮาอะ ชั่วโมงรับชมยาวไปกำหนด 3 นาทีขึ้นไป รายได้เฮาก็สิยาวไป คือเขาว่า เพิ่นก็ตอบถูกอยู่ว่า แล้วแต่คลิป แล้วแต่เนื้อหาของเราว่าเนื้อหาของเรามันสั้นมันยาว หรือว่าเนื้อหาดีเท่าไหร่ บางคลิปนี่เนื้อหาบ่ดี ทางระบบก็จ่ายเงินแค่เล็กน้อยเด้ เพราะว่าโฆษณาบ่เข้า อิหยังประมาณนั้น คลิปยาวนี่ก็สิมีโฆษณาเข้าสองตัวหรือสามตัวนี่ล่ะ ก็สิมีเข้าหัว เข้ากลาง เข้าท้าย สามตัวจั่งซี้ ถ้าคลิปยาว แต่ว่าเนื้อหาต้องดีพอที่โฆษณาสิลง บางคลิปเนื้อหาบ่ดี โฆษณาก็ลงแค่ตัวเดียว อิหยังประมาณนั้นค่ะทุกคน ก็แล้วแต่กรณีเนื้อหาคลิปของเฮา คือจั่งคลิปช็อตเนี่ย เฮาก็ต้องเบิ่งเข้าไปอ่านกฎ เดี๋ยวพี่ข้าวสิเข้าไปอ่านกฎใหม่ บ่ได้เข้าไปอ่านกฎของระบบนี่ YouTube เนี่ย โอ้ เป็นปีแล้ว
คุณผู้ชมในวันนี้ก็เลยได้มีการเรียก
เพราะว่าไปมุ่งเน้นเฮ็ดคลิปเรีลสร้างรายได้ ตอนแรกก็เวิร์กล่ะ เขาได้กันเนาะ ก็เจ้าของก็เซยอยู่บ่เฮ็ด พอแต่ช่วงดังๆ คนเฮ็ดหลายไปเฮ็ด ทีนี้ก็ผ่านอยู่ แต่ว่าบ่ได้เงิน ก็เลยเลิก เซาเฮ็ด กลับมาเฮ็ด YouTube คือเก่า มื้อนี้บ่มีคนมาเม้นเลย <laughs> เมื่อวานนี้มีฝรั่งมาเม้นอยู่เด้ แต่ว่า เข้าไปเบิ่งในไอ้นั่นก็บ่เห็นข้อความ สงสัยระบบเฮ็ดเป็นสแปมละมั้ง เพราะฉะนั้นในการทำคลิปเราต้องศึกษารายละเอียดดีๆ ในการสร้างช่องเราก็ไปดูใน YouTube ก็ได้ จะมีกูรูมาแนะนำเรา เอาสงสัยแบตจะหมดมั้งนี่ค่ะทุกคน ก็จะมีกูรูมาแนะนำให้เฮาก็ไปเบิ่งใน YouTube ค่ะพี่น้องว่าการสร้างช่อง YouTube บางคนมือใหม่เพิ่งสิเฮ็ดก็ยังบ่ทันรู้ค่ะ ก็ช่องนี้ก็สิขอลงไลฟ์เด้อค่ะเด้อ ยังอีกช่องหลักก็ลงไลฟ์ช่องรองไปก่อน เพราะว่าแบตจะหมดมั้ง ก็ขอบคุณเด้อค่ะเด้อที่เขามาติดตาม ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับมือใหม่ทุกท่านนะคะ ก็จะเหลือช่องหลักอยู่ ช่องรองก็ลงแต่เพียงเท่านี้ค่ะ เออ แบตก็ยังเยอะอยู่นะ เอาแบตยังเยอะอยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็สิไลฟ์ต่อไปล่ะ แต่ว่าเครื่องนี้ร้อนจี๋เลย เพราะว่ามันเป็นวืบนะ เมื่อกี้เนี่ย ก็จะอีกสัก 4 นาที ขออีก 4 นาที ให้มันได้ 20 นาที แปลก เมื่อกี้นี่แสงวืบลงนั่น พี่ข้าวก็สิหาแบบแนวมาเว้าเรื่องการทำช่องหรือว่าเฮ็ดคลิปแบบใด แต่พี่ข้าวก็ยังจับบ่ได้นะว่าเฮ็ดคลิปแบบใดจั่งสิปัง เราก็เฮ็ดแบบของเรานี่ล่ะ เฮ็ดแบบสบายใจ เฮ็ดแบบไปเรื่อยๆ คือของเรานี่ล่ะ เฮ็ดแล้วเรามีความสุขก็พอแล้วพี่น้อง เรื่องรายได้เป็นผลพลอยได้ของเรา อย่าไปเฮ็ดจนเจ้าของเครียดจนว่าบ่มีความสุขก็พอ เราก็เฮ็ดในแบบของเราแบบมีความสุข บ่ต้องไปซีเรียสเคร่งเครียด บางคนก็บอกท้อแล้ว พี่ข้าวผ่านจุดนั้นมาแล้ว ในการท้อ ในการที่สิผ่านกฎเกณฑ์ ไอ้ระบบ YouTube นี่ยังดีเด้ การสิผ่านกฎเกณฑ์นี่ ชั่วโมงของเขายังแบบเรียลไทม์เด้ สะสมขึ้นไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เราก็พยายามไลฟ์สดเยอะๆ ไลฟ์สดหลายๆ การไลฟ์สดเราก็ เข้าไปทักทายหมู่ที่ไลฟ์สดแหน่ให้เขากลับมาหาเราเนาะ มันก็จะมีแบบเม้นพี่เขานี่อาศัยว่าเจ้าของผ่านกฎเกณฑ์แล้ว เวลาไลฟ์สดก็สิมีโฆษณาเข้าก็สามารถ
ว่า
ผ่านการสร้างรายได้เอ้ย
ประเด็นเป็นเพราะว่ามี
สามารถได้รายได้ในการไลฟ์สด ก็เลย
เห็นว่ามีความผิดในฐานะเป็นเจ้าของที่ดิน
ไลฟ์สดปะปนไป ถ้ามีเวลาก็ไลฟ์สด
วัสดุก่อสร้างของตัวเองเนี่ยค่ะ
ถ้าบ่มีเวลาก็
รุกล้ำพื้นที่สาธารณะ
เราก็บ่ไลฟ์ล่ะ เพราะว่า
ซึ่งทางด้านของทางด้านของคุณกิติก็บอกว่าเพื่อเกิดความปลอดภัยกับนักท่องเที่ยวนะคะ
เราต้องเอางานประจำของเราที่เป็นหลักอยู่แล้ว นี่พี่เขาก็สิเฮ็ดสคริปต์ของพี่เขานี่ไว้
หลังจากนี้ก็จะต้องมีการลงพื้นที่ค่ะเพื่อตรวจสอบดูรวมถึงว่า
ประจำ เวลาไลฟ์สดเราก็สิมานั่งเว้าเราก็สิเบิ่งสคริปต์ของเราไปนำว่าเราสิเว้าอิหยังแหน่ก็ไคกว่าสิมาพากันเปิดเพลงแล้วก็
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ของภูเก็ตเนี่ยนะมีการตรวจสอบดูว่า จุดไหนที่เป็นจุดสาธารณะ ก็ขอให้มีการล้อมรั้วปักป้ายไว้เพื่อความเข้าใจของนักท่องเที่ยว
นั่ง เปิดเพลง
รวมถึงจุดไหนที่เป็นพื้นที่ส่วนบุคคล
เพื่อคนที่เขาเข้ามา
ก็ขอให้ทำการปักป้ายไว้เพื่อให้เกิดความเข้าใจตรงกันนะคะ
ที่เขาอยากอันนั้น เขาเข้ามาเบิ่งย้อนหลังให้เราเขาก็สิได้ความรู้ไปเนาะว่าเราเฮ็ดแบบใด
ของพื้นที่ที่ท่องเที่ยวด้วยนะคะ วันนี้ค่ะมีทางด้านของเจ้าหน้าที่ต่างๆนะคะเข้ามา
เฮ็ดคลิปแนวใดสร้างช่องแบบใด
ทำการบูรณาการเรื่องนี้ร่วมกันนะคะก็คือทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็กองการต่างประเทศนะคะ
<coughs> เพื่อเรา แนะนำนั่นนี่เขาได้จั่งซี้พี่น้อง ก็ขอบคุณเด้อค่ะเด้อที่เข้ามา
เพื่อตรวจสอบดูนะคะทางด้านของกองการต่างประเทศค่ะก็จะตรวจสอบ
เป็นกำลังใจให้ขอบคุณไม่รู้กี่เที่ยวแล้ว
นี้ก็คือ ในเดวิด
ก็สิลงไลฟ์แต่เพียงเท่านี้ล่ะค่ะพ้อกันใหม่
ว่ามีการเข้ามาในรับรองแบบอย่างถูกต้องหรือไม่หรือว่าเป็นการเข้ามา
ไลฟ์หน้าเนาะค่ะเนาะ ได้20 นาทีรอบนี้ก็พอแล้ว
ก็ทำการตรวจสอบว่า บางสิ่งแต่ละอย่างเนี่ยนะมันถูกต้องหรือไม่นะคะ
แล้วก็เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ จะมาคุยกันเรื่องอะไรก็คอยติดตามเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองช่องด้วยเด้อ สวัสดีค่ะ
ซึ่งในวันนี้ค่ะทางด้านของนายอนุทินพลเอกต้นเรื่องที่นายเสนายื่นกับหน่วยงานต่